สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอพบพอกันกับเพ่นไก่หน่อย อี พี สองเด้อจ้าปลายังเหลือหลายอยู่จ้าคันสิไปก็เสียดายค่ะมื้อนี้เพราะว่ากล้วยเฮาก็บ่มีเฮาก็สิมาเริ่มหาอีกใหม่จ้าพุ่นๆไอ้น้อยบ่อนอยู่ข้างพุ่นๆๆข้างฝั่งเลย บางเทื่อก็สิตื่นเต้นแหน่เด้อเด้อจ้าเพราะว่าถ้าเฮามาพ้อบรรยากาศแบบนี้ มันจั่งสิรู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเห็นปลากระโดดแล้วเพิ่นก็ละลงฮ้องบักแฮงหนึ่ง มารอลุ้นรอบนี้นำกันเด้อจ้าว่าสิได้บ่ได้มื้อนี้ แต่ว่ากะว่าหว่านซุเที่ยก็รู้สึกว่าได้ซุรอบ แต่ก็สิโตบ่ใหญ่ปานใดจ้าแต่ก็ไซส์พองามๆนี่ล่ะ หั้นเดะ โอเคอยู่โอเคอยู่ คืออยู่
เหนื่อย
เอ้ยปลากระแยง เห็นปลากระแยงเนี่ยต้องระวัง ปลามันมีอั่นเงี่ยงแหลมแล้วปักแล้วก็โอ้อย่างคักเลย ปลาขาวเนี่ยเอาไปเฮ็ดส้มเนี่ยคักโพดแล้วเนาะ อันนี้ตัวหนึ่งว่าเป็นปลากระแยงเด้อนั่นเห็นนะ เออน่ะ ปลากระแยง ผู้หลายมันบกคักๆขอนคักๆน้อยๆเนาะเฮาจั่งสาเนาะ คิดว่า แต่บานแบบนี้เฮาสาบ่ได้ดอก บ่แล้วง่ายสามมื้อก็บ่แล้วสี่มื้อก็บ่แล้วคันสานะ เสียงรถ โอ้หว่านขึ้นทั้งโคกเลย ไปเกาะงาไม้มาอีกแล้ว คันมีปลาค่อใหญ่อั่น จักโตแหน่ก็บ่ได้เนาะ อันเดะ หว่านรอบใดก็บ่ผิดหวัง พอได้ปลดอยู่จ้า <laughs> หม้องทางย่างมันก็ย่างยากแหน่จักหน่อย เอ้าคือปลาเนื้ออ่อนแท้ ปลาเนื้ออ่อนตัวนั้นน่ะ อืมหมานปลาเนื้ออ่อนแล้วจ้านี่ ปลาอิหยัง อันนั้นปลากระแยงเด้อทั้งเลาะเลาะเจ้า เห็นนะ ปลากระแยงก็มี ได้หลายแล้วเนาะ มื้อนี้ปลากระแยงอั่นหลายก็ สุปลาเลย นั่นตัวหนึ่งค่ะควานปลากระแยงเด้ โอ้ลม โอ้ ลมคักลมแหน่เด้อ นั่นเด้
อ้าว
ก็ยังว่าปลากระแยง
มาอยู่ลึกๆเงียบ
เกือบเกือบ อากาศหนาวหนาวสิคักโพดแล้ว หมดแล้วหอยหน่วยใหญ่อยู่ อือหือเขาเผาแหจะบ่ไหลน้อย นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว แต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ส่วนมากสิ แหขาดอ่ะ อันดิ โอ้ ปาดลมนี่อู้หลุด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 
รู้ดอก
หลุด ฝ้าฝ้ายางฝ้ายางมันหลุด
ฮึบนี่
โอ้ รอบนี้คือคือ
ตันดักสบาย
โอ้ปลาคอนี่ล่ะตัวที่มันอยู่เราฟังมาหันที่ข่อยว่าห้องว่าจะหลุดหลุดอะนะ โอ้หมานหมาน ขาวเต็มแหเลย ปลาหยังอ่ะ
ไปอ่อนว่าไป
บ่ปลากระเดิดเอ้าปลากระเดิดตัวใหญ่แต่นึกว่าปลาเนื้ออ่อนนะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย อืม น้ำมันขอนเนาะน้ำบกเรื่อยน้ำขอนลงเรื่อยก็พอได้เก็บอยู่ โอเคอยู่จ้ารอบนี้ เตรียมฮอดหวิงมาพร้อมเด้ว่าสิมาสอน บ่คือดอกจ้าหนาวแห้งให้น้อยหาผู้เดียวก่อน อันเดีน้อย
เนี่ยปลาเข็งไหม
อืม ตัวใหญ่เติบอยู่นี่ ติดฮอดปลาซิวพู้นแหล้วนั่นน่ะปลาซิวปลาซิวหางแดง ป๊าดหอยหน่วยนี่แม่อ้วนคัก แหเฮาที่หลาย เบิ่ง ติดฮอดอันกุ้ง ติดฮอดกุ้งฝอยพู้นล่ะจ้านี่เบิ่งแหน่ตัวส่ำนี้ก็ติดเบิ่ง อืมบ่ ตัวส่ำนี้ก็ติดเด้กุ้งฝอยนี่ ว่าสิแก่สิมุมเอา เอ้ยเนาะลมก็ลมคักลมแหน่
อยู่บ่
อือฮึ โอ้ น้ำมันข้นซะแล้วเนาะ ก็เลยได้ ช่วงอันที่เรามาหว่านช่วงสองสามมื้อนั่นปลามันนั่น เคิ้นว่าจั่งใดล่ะเคิ้นว่าน้ำมันบ่ทันได้บกปานนี้นะ มันก็เลยได้แต่อั่น ตัวน้อยน้อย อันนี้ก็ถือว่าใช้ใช้งามทุกตัวอยู่ นี่เด้ปลากระแยงเด้อนั่นเด้อ เห็นนะ โอ้บ่แม่นปลาขาวติ ปลากระเดิด นั่นตัวหนึ่ง ปลากระแยงอะน้อยปลากระแยงเด้อนั่นเด้อ นั่นๆปลากระแยงเออ ต้องระวังเด้อจ้าปลากระแยง พ้อยามใดก็ต้องระวังระวังปลากระแยงนี่สุดยอดเลย ปักน่ะโอ้ย บ่ได้เลยคันได้ปักนะ ปลาตัวงามแท้ อุ้ยหอยหน่วยใหญ่แท้หน่อยเบิ่งเลิกๆนี่เนาะ ปลากระเดิดก็นึกว่าปลาสลิดตัวใหญ่คัก อันนี้ตัวหนึ่ง พุ่นพุ่น เห็นบ่พี่พี่พี่ไอ้น้อยไผ่ขึ้นบักหลายเลย เอออยู่แหบบ่นอนี่เนาะ อยู่บ่ โอ้ <laughs> หล่นลงมาอีกแล้ววะ เด้ ได้หม้องหันกับบ่เข้าแหได้หม้องหันหม้องหนึ่งน่ะ โอ้หอยเชอรี่หน่วยใหญ่คัก อันนี้ปลาคอ โอ้รอบนี้หมานปลาคอ ปลาคอน้อย อันตัวหนึ่งอันที่มันบ่เข้าแหมันมักมาอยู่หม้องมันมุมทางพี่เนาะ มีตัวหนึ่งอยู่ อันนั้นปลาคอหรือปลาหยังอ่ะ อ๋อมันปลาคอแล้วปลาคอสามตัวมันตัวนี้ โอ้ยลมคักลมแน่เด้อจ้า ลมลม ไปจ้าเบิ่งผลงานนำกันจ้าหนาวแห้งค่ะเพ่นไก่น้อยก็จะได้กลับบ้านแล้วเนาะจ้าเบิ่งผลงานค่ะมื้อนี้ก็ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้าตั้งใจว่าสิมาบักหอยคักๆได้ปลา เกือบครึ่งคุพุ่นละจ้าได้หลายอยู่ บ่กล้าเศร้าย่านถึกปลากระแยง ได้ปูนำ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิกลับบ้านก่อนจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าสวัสดีค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้า